ถ้าหากมีใครเดินมาบอกคุณว่าจะเอาคลิปหนีบกระดาษหนึ่งตัวไปแลกกับบ้านหนึ่งหลัง คุณก็คงจะคิดว่าบ้าไปแล้วแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะครับ เพราะดูแล้วเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คลิปหนีบกระดาษมูลค่าน้อยนิดจะไปแลกกับบ้านได้ แต่สำหรับชายคนนี้เขาทำให้มันเป็นไปได้ครับ ผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าคลายแมคโดนัลล์เขาเป็นชายว่างงานที่มีงานอดิเรกก็คือการเขียนบล็อก ซึ่งในวันหนึ่งระหว่างที่เขากำลังนั่งคิดอะไรเพลินๆ เขาก็เกิดแนวคิดบางอย่างขึ้นก็คือการเอาแรงบันดาลใจจากเกมในวัยเด็กที่ชื่อว่า Bigger Better ที่มีการแลกของไปเรื่อยๆ เพื่อให้ได้ของที่มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นในเวลาที่กำหนด และผู้ชนะก็คือผู้ที่สามารถแลกได้ของที่มีมูลค่าสูงสุด หรือใหญ่ที่สุดนั่นเองครับ ซึ่งหลังจากคลายได้เริ่มมองหาสิ่งของชิ้นเล็กๆภายในบ้าน จนเขาเนี่ยได้เจอกับคลิปหนีบกระดาษสีแดงอันหนึ่ง และนี่เองคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาได้บ้าน ตามที่เขาหวังไว้ภายในระยะเวลาเพียงแค่ หนึ่ง ปี เขาทำได้ยังไง และเขาเนี่ยต้องแลกกับอะไรไปบ้าง วันนี้เพลินดีมีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังครับ และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ เอส ไอ เอ หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า สี่แสน รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ เหตุการณ์ของหนุ่มว่างงานชาวแคนาดาหรือคลายแมคโดนัลล์เกิดขึ้นจริงในปี สองพันหก หลังจากที่เขาได้โพสต์ภาพคลิปหนีบกระดาษลงบนเว็บบอร์ดพูดคุยที่ชื่อว่า Craigslist พร้อมกับข้อความหาคนสนใจแลกเปลี่ยนสิ่งของกับเขา เพียงเวลาไม่นาน คลายก็เริ่มได้รับการตอบรับจากสองสาวที่อยู่ไม่ไกลนัก โดยสิ่งที่พวกเธอนั้นนำมาแลกก็คือปากการูปปลา ซึ่งคลายเองเนี่ยก็ตอบตกลงในทันที เพราะเห็นว่าสิ่งที่ได้รับมานั้นเนี่ยมันมีมูลค่ามากกว่าคลิปหนีบกระดาษอยู่แล้วล่ะครับจากนั้น สิบ นาทีต่อมาก็มีผู้สนใจอีกรายโทรมาหาเขาเพื่อนำของมาแลกเปลี่ยนอีกครั้ง และของอย่างที่สองก็คือลูกบิดประตู ซึ่งคลายเองเนี่ยก็ยินดีที่จะแลกด้วยปากกาที่เขามีอยู่ครับ จากนั้นผ่านไปเกือบสองสัปดาห์ อยู่ดีๆเนี่ยคลายก็ถูกเชิญไปให้ไปร่วมกินบาร์บีคิวจากชายคนหนึ่งที่ต้องการลูกบิดประตูอันนั้น และสิ่งที่เขานำมาแลกก็คือเตาบาร์บีคิวที่ใช้ปาร์ตี้กันในวันนั้นนั่นเองครับต่อมาไม่นานได้มีชายคนหนึ่งสนใจเตาบาร์บีคิวและเสนอเครื่องปั่นไฟฟ้าให้กับคลาย ซึ่งแน่นอนว่าคลายตอบตกลงในทันที เพราะเมื่อสมัยวัยรุ่นเขาก็ยังอยากได้เครื่องปั่นไฟฟ้าเลย และก็คงมีวัยรุ่นอีกหลายคนที่ต้องการมันเหมือนกัน และสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นแบบที่เขาคาดคิดจริงๆหรอกครับ เพราะว่ามีคนที่ต้องการเจ้าเครื่องปั่นไฟฟ้านี้จริงๆ ซึ่งคนคนนั้นก็เป็นวัยรุ่นจากนิวยอร์ก และสิ่งที่เขานำมาแลกเปลี่ยนก็คือถังเบียร์เปล่าๆ ซึ่งพอมาถึงจุดนี้เนี่ยชื่อเสียงของคลายก็ต้องบอกเลยครับว่าดังแล้วก็เป็นที่รู้จักไปทั่วแล้วล่ะครับก็เลยทำให้มีใครหลายๆคนอยากมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในครั้งนี้และสุดท้ายเนี่ยเขาก็สามารถเปลี่ยนถังเบียร์เปล่าๆนั้นให้กลายเป็นรถสำหรับวิ่งบนหิมะได้ซะอย่างนั้นแหละครับจากนั้นรถสำหรับวิ่งบนหิมะก็ได้ถูกแลกเปลี่ยนอีกครั้งเป็นทริปเที่ยวเมืองยาร์กประเทศแคนาดาสำหรับสองคนซึ่งทริปนี้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายทั้งหมดตั้งแต่ตั๋วเครื่องบินไปกลับทริปสกีรวมถึงอาหารทุกมื้ออีกด้วยครับต่อมาในวันหนึ่งคลายเนี่ยก็ได้ออกรายการโทรทัศน์ซึ่งเขาได้สวมเสื้อพนักงานของบริษัทแห่งหนึ่งที่ยืมมาจากเพื่อนและนั่นเองก็ทำให้บริษัทแห่งนั้นได้รับการโปรโมทแบบฟรีๆจนผู้บริหารของบริษัทต้องตอบแทนเขาด้วยการนำรถกระบะพร้อมรถตู้สินค้าของบริษัทมาแลกกับทริปเที่ยวสกีเมืองยักษ์ในทันทีล่ะครับ จากนั้นรถกระบะก็ได้ถูกแลกกับสัญญาอัดเพลงกับค่าย Sony บี เอ็ม จี Music Entertainment ซึ่งคลายเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ชื่นชอบการร้องเพลงมากนักแต่เขาคิดว่าต้องมีคนที่อยากได้สิ่งนี้แน่ๆและมันก็เป็นไปตามคาดนะครับเมื่อหญิงคนหนึ่งที่ต้องการเข้าสู่เส้นทางของศิลปินขอแลกสัญญาอัดเพลงกับสัญญาให้เช่าบ้านเป็นระยะเวลาหนึ่งปีเต็มแล้วต่อมาเรื่องนี้ก็ดังไปถึงหูเพื่อนบ้านละแวกนั้นที่มีชื่อว่าเลสลี่ไครเจอร์ซึ่งเธอเองทำงานและเช่าบ้านอยู่แถวนั้นพอดิบพอดีก็เลยอยากจะได้สัญญาเช่าฟรีเพื่อจะได้ลดภาระค่าใช้จ่ายแต่สิ่งที่เธอแลกเปลี่ยนเนี่ยเป็นสิ่งที่แปลกมากๆนั่นก็คือการรับประทานอาหารกับเจ้านายของเธอเองซึ่งแน่นอนว่าเมื่อคลายได้ยินแบบนี้ก็ถึงกับงงล่ะครับและเขาก็สงสัยว่าทำไมเขาต้องรับประทานอาหารกับคนคนนั้นด้วย ซึ่งเลซี่เองเธอก็เลยตอบกลับมาว่าเจ้านายของฉันเนี่ยคืออลิสคูเปอร์ตำนานร็อกเกอร์ชาวอเมริกันชื่อดังที่มีฐานแฟนคลับแน่นหนายังไงล่ะซึ่งแน่นอนละครับว่าการทานอาหารมื้อนี้มันจะ exclusive สุดๆและแน่นอนว่าคลายตัดสินใจแลกมันในทันที จากนั้นบัตรร่วมโต๊ะอาหารกับตำนานร็อกเกอร์ก็ถูกนำมาแลกกับลูกโลกหิมะลูกหนึ่งที่เป็นของสะสมจากวงร็อกที่ชื่อว่าคิส และไม่นานเคอร์บินเบิร์นเซนนักแสดงหนุ่มและผู้กำกับชาวอเมริกันที่ชื่นชอบการสะสมลูกโลกหิมะอยู่แล้วก็ได้ติดต่อคลายเพื่อขอแลกลูกโลกหิมะนั้นกับบทตัวละครในภาพยนตร์ที่เขาเป็นผู้กำกับครับซึ่งแน่นอนว่าบทตัวประกอบในหนังฮอลลีวูดนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่ใครจะเป็นได้และนี่เองก็เลยทำให้หลังจากนั้นนายกเทศมนตรีและผู้อยู่อาศัยในเมืองคิปลิงประเทศแคนาดาที่กำลังอยากจะส่งเสริมการท่องเที่ยวของเมืองพอดีได้เสนอบ้านสองชั้นหนึ่งหลังให้กับคลายเพื่อแลกกับบทตัวละครในภาพยนตร์นั้นทันทีซึ่งนายกเทศมนตรีคนนี้ก็คิดเพียงแค่ว่าคลายเป็นคนดังไปแล้ว และถ้ามีเขาอยู่ในเมืองนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ดีและนั่นเองก็เลยทำให้คลายจบภารกิจ One Red Paper Clip หรือคลิปหนีบกระดาษสีแดงทันทีจากการแลกของ สิบสี่ ครั้งในระยะเวลาเพียงแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้นแหละครับ อย่างไรก็ตาม หลังจากคลายอาศัยในบ้านหลังนี้ไปสักระยะ เขาก็ตัดสินใจคืนบ้านให้เป็นสาธารณะแก่เมือง เพื่อเปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว และเป็นตำนานเล่าขานต่อไปของ One Left Paperclip นั่นเองครับ ทั้งนี้สิ่งที่เราพอจะได้จากเรื่องของคลาย ก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่เราคิดจะทำอะไรสักอย่าง ต้องคิดว่าฉันทำได้ และก็ต้องตั้งใจจริงกับมัน และสักวันหนึ่งความสำเร็จจะมาหาอย่างแน่นอน หรือของแต่ละอย่างในมุมมองของแต่ละคน อาจจะให้ค่าของมันไม่เท่ากัน รวมถึงอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือข้อแตกต่างของคนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ล้มเหลว มักจะแตกต่างกันที่การคิด คนสำเร็จมักจะไม่รอ เมื่อเขามีเป้าหมายจะลงมือทำ ส่วนคนล้มเหลวเนี่ยมักจะรอให้ดวงดีถึงค่อยทำ จนสุดท้ายก็อาจจะท้อถอยไปก่อนที่มันจะสำเร็จนะครับ ดังคำกล่าวที่ว่า คนประสบความสำเร็จจะมองว่าอุปสรรคนั้นคือความสำเร็จที่ปลอมตัวมา ดังนั้นผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้ อย่าได้ท้อสู้ให้ถึงที่สุด และวันหนึ่งความสำเร็จจะอยู่ในมือของเราครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้สำหรับท่านที่ชื่นชอบเรื่องราวความคลาสสิกเนี่ยต้องฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่องเพลินดีของเราทั้งใน Facebook และ YouTube กันด้วยนะครับและถ้าจะให้ดีเนี่ยกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้ก่อนใครในโลกกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ